ของแม่ค้ามือใหม่ที่มาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ปัญหาที่สำคัญที่สุดไม่กล้าค่ะ คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรต่างๆ เพราะว่าคุณไม่รู้คุณก็เลยไม่กล้า เพราะคุณไม่กล้าแล้วสิ่งที่คุณทำมันก็เลยเป็นการทำแบบกลัวๆกล้าๆทำบ้างไม่ทำบ้าง ทำทำหยุดหยุดทำแบบไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าคุณไม่เข้าใจ ไม่รู้ หรือว่าทำแบบไม่ถูกต้อง คิดว่าตัวเองยังทำไม่ได้ดี ยังทำไม่ถูก ยังทำไม่เก่งเลย ยังไม่เพอร์เฟกต์เลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือคือปัญหาของแม่ค้ามือใหม่ เรามาแก้ปัญหานี้ร่วมกันดีไหมคะ ปัญหาของการกลัวก็คือทำซ้ำๆบ่อยๆค่ะ ลงมือทำซ้ำๆบ่อยๆ และก็เรียนรู้ที่จะสร้างพัฒนาการให้กับตัวเอง เราบกพร่อง เราอ่อนแอ เราไม่รู้เรื่องอะไร เราไม่รู้เทคนิคของการพูดไลฟ์สด เราก็มาลองดูคนอื่นๆที่เขาสำเร็จค่ะว่าเขาพูดกันแบบไหน เขามีเทคนิคในการเจรจากับคนอย่างไร ถ้าเราไม่มีเอ่อการไปลงคอร์สเรียน เราก็มาศึกษาได้จากหน้าออนไลน์มีเยอะแยะมากมายค่ะ ใน YouTube ก็มีค่ะ เทคนิคการสร้างตัวตน เราก็หยิบจับเอามาใช้ให้เหมาะกับตัวเรา เราอย่าไปฝืนตัวเองว่า เราไม่เรียนรู้แบบนี้ เราก็จะไม่รู้เลย ไม่ใช่ค่ะ เราต้องฝืนตัวเองว่าอะไรที่เราไม่รู้ เราต้องรู้ให้ได้ คนอื่นทำสำเร็จได้ ทำไมล่ะ เราจะทำสำเร็จไม่ได้ เราก็เป็นคนหนึ่งชีวิตเหมือนกัน นี่แหละค่ะ คือความกล้าที่อยากมาแบ่งปันว่าเราจงสร้างความกล้าให้กับตัวเราเองค่ะ ไม่มีใครมาสร้างความสำเร็จให้กับเราได้หรอก ถ้าเราไม่หยิบคว้าความสำเร็จมาในมือของเราเอง เราต้องกล้าค่ะ ต้องกล้าที่จะสร้างชีวิตใหม่ โดยเอาเดิมพันของตัวเองค่ะ ไปเป็นแรงผลักดัน เราไม่เอาแล้วชีวิตเก่าๆ เราไม่เอาแล้ว การเงินที่มันห่วยแตก เราไม่เอาแล้วบ้านที่มันเล็ก เราไม่เอาแล้วรถเก่าๆ ดีไหมคะ เรามาเปลี่ยนความกล้ากันด้วยเป้าหมายที่เราต้องการค่ะ เราเปลี่ยนความกล้าด้วยสิ่งที่เรามุ่งมั่นอยากได้อยากมี มันจะเป็นแรงผลักให้เรากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะออกไปไลฟ์สด กล้าที่จะทำคลิป หรือว่ากล้าที่จะมา แบ่งปันความรู้ที่เรามี เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าความรู้ที่เรามีอ่ะมันจะเล็กน้อย ความรู้ที่เรามีอ่ะมันจะยังไม่สมควรที่จะต้องไปแบ่งปัน ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เรามีความสุขในการให้ เราเริ่มแบ่งปันจากความรู้เล็กๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเรารู้เรื่องของวิธีการทอดไข่ยังไงให้กรอบ เราก็มาแบ่งปันได้นะคะ ใครจะรู้คะว่าการที่เราออกมาแบ่งปันวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้ อาจจะเป็นตัวส่งให้เราไปเป็น แสนล้าน ในอนาคตก็ได้นะคะ เรามีแสนล้านในอนาคต ใครๆจะรู้จากไข่วิธีการทอดไข่ มันเป็นไปได้เสมอนะคะ ออนไลน์ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อย่างเดียวที่เป็นไปไม่ได้คือเราไม่ลงมือทำค่ะ เราไม่ตัดสินใจที่จะทำอย่างเต็มที่ นั่นแหละค่ะ คือความเป็นไปไม่ได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไปรักจากใจกุ๊กไก่ ขอบคุณค่ะ